เรายังมีอีกหนึ่งกิมมิคพิเศษสำหรับแฟนๆมิสแกรนด์พะเยาแล้วก็แฟนๆของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ด้วย เซียวจ้านครับ
กลายเป็นประเด็นใหญ่โตนะคะจนแฮชแท็กมิสแกรนด์พะเยาค่ะติดเทรนด์ทวิตเตอร์ที่ไม่ใช่แค่เฉพาะแค่วงการนางงามกับเวทีการประกวดมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสี่ ที่ พี ดี ของเวทีนะคะได้เปิดเผยว่าในงานประกวดรอบ final show ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ จะมีซุปเปอร์สตาร์เอเชียจำนวนมากเข้ามาร่วมงาน อย่างเช่น อีดงอุก เลนซุปเปอร์สตาร์จากเกาหลีนะคะแล้วก็กัวฟูเฉิน เซียนซือเหมินนางเอกหนังทีวีบีแต่ที่พีคที่สุดนะคะก็คือเซียวจ้านค่ะซุปเปอร์ระดับต้นของจีน และก็มิสฮ่องกงปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นั่นเอง
เรายังมีอีกหนึ่งกิมมิคพิเศษสำหรับแฟนๆมิสแกรนด์พะเยาแล้วก็แฟนๆของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ด้วย เซียวจ้านครับ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด wait a second กัวฟู่เฉิงครับ และและเอายังไม่หมด
และอีกอ่ะและอีก
ยังมีอีก และท่านสุดท้าย เรน
โอ้โห
แต่หลังจากที่ประกาศออกไปนะคะก็ได้สร้างการถกเถียงกันอย่างหนักทั่วโซเชียลนะคะโดยเฉพาะกลุ่มปีเตอร์แพนเป็นชื่อแฟนคลับเซียวจ้านที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันแนวเสียงแตกนะคะบางส่วนก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอกับเซียวจ้านตัวเป็นๆที่เมืองไทยและอีกส่วนหนึ่งค่ะก็ไม่ปักใจเชื่อว่าเซียวจ้านจะมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษรอบ final ให้กับเวทีมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสี่ รวมไปถึงรายชื่อของผู้สนับสนุนการประกวดระดับ high-end ก็สร้างความสงสัยกับแฟนๆไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ จนเรื่องนี้นะคะก็เดือดไปถึงเพจแฟนคลับหลักของเสี่ยวจ้านค่ะที่มีชื่อภาษาไทยว่ากุ้งอ้วนที่เป็นเพจแฟนคลับเพจเดียวนะคะที่ได้รับข่าวสารโดยตรงจากทางต้นสังกัดโดยเพจกุ้งอ้วนนะคะก็ได้ออกมายืนยันว่าข่าวดังกล่าวเป็น fake news ต้นสังกัดยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาใดๆกับเวทีมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสี่ เลยซึ่งเรื่องดังกล่าวทำให้มีคนเนี่ยเข้าไปสอบถามความจริงจากเพจมิสแกรนด์พะเยาเป็นจำนวนมากนะคะจนทางเพจเนี่ยต้องปิดคอมเมนต์กันเลยทีเดียว ท่ามกลางการถกเถียงของแฟนๆเพจมิสแกรนด์พะเยานะคะก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวยืนยันว่ารายชื่อของศิลปินที่ประกาศออกไปได้มีการเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยรายละเอียดการขายบัตรทางเพจนะคะจะออกมาประกาศให้ทราบกันเร็วๆนี้นอกจากนี้นะคะทางด้านณวัฒน์อิสระไกรศีลบอสใหญ่แห่งมิสแกรนด์นะคะก็ได้ออกมาไลฟ์พูดถึงประเด็นนี้ว่าผมก็ไปร่วมงานมาแล้วก็เพิ่งทราบรายละเอียดหน้างานพร้อมกับทุกคนพอมีการแถลงออกไปหลายคนก็วิตกกังวลว่ามันจะจริงไหมผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าทำไมมันเยอะแยะมากมายขนาดนั้นมันเป็นไปได้หรอเพราะฉะนั้นเราไม่รู้รายละเอียดที่แท้จริงเป็นอย่างไรเพราะว่าเราเนี่ยขายลิขสิทธิ์จังหวัดแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ต้องตรวจสอบให้ตามข้อเท็จจริง ณตอนนี้กำลังรอข้อเท็จจริงหลายๆอย่างอยู่ คือได้ขอรายละเอียดสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการแถลงข่าวว่ามีศิลปินตามนั้นตรง ถูกต้องไหม ไม่ต้องวิตกกังวล ต้องตรวจสอบ มีแผนกตรวจสอบอยู่แล้ว ผลจะเป็นยังไงก็ต้องมีความคืบหน้าให้ ถ้ามีจริงตามนั้นก็เป็นสิ่งที่เกินคาด เพราะถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่จริง ก็จะต้องมีมาตรการ เพราะฉะนั้นเราไม่กล้าจะฟันธงไปทางหนึ่งทางใด เพราะว่าเราต้อง defend ตัวเองด้วย จนกระทั่งล่าสุดนะคะทางด้านเพจมิสแกรนด์พะเยาค่ะก็ได้ออกเอกสารชี้แจงถึงเรื่องนี้นะคะผ่านทางแฟนเพจที่ว่า ประกาศจากกองประกวดมิสแกรนด์พะเยา สองพันยี่สิบสี่ จากกรณีที่มีกระแสสังคมในตอนนี้ ทางกองขอเรียนชี้แจงไว้ว่า ทางกองได้รับการยืนยันจากบริษัท เอ เอ็ม จี หรือว่า Asia Music Group ผู้จัดหาศิลปินว่าได้ดำเนินการทำสัญญาเรียบร้อยแล้ว แต่สัญญาเป็นเรื่องราวที่มีความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ต่อศิลปินองค์กรและกองประกวด ทางกองประกวดมิสแกรนด์พะเยาได้ร้องขอให้ทนายของบริษัท เอ เอ็ม จี Asia Music Group ผู้จัดหาศิลปินจัดทำเอกสารยืนยันแล้ว ซึ่งขอให้ทุกท่านเนี่ยรอติดตามประกาศในเร็วๆนี้ ขอความกรุณาไม่ติดต่อไปสอบถามเพื่อสร้างภาระงานให้กับหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆในประเด็นของรูปภาพการโปรโมทที่มีกระแสถึงความห่วงใยต่อการโปรโมท ขอเรียนแจ้งว่าทางกองประกวดได้ประสานงานและก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ในกรณีของผู้สนับสนุนที่มีกระแสข่าว ทางกองประกวดขอเรียนแจ้งว่าการสนับสนุนดังกล่าวเป็นการสนับสนุนของรางวัล และการทำกิจกรรม โดยการทำในรูปแบบการแลกเปลี่ยนระหว่างคู่ค้าเอกชน และก็รายละเอียดในสัญญามีความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากมิได้ผ่านผู้สนับสนุนสำนักงานใหญ่ ซึ่งทางกองได้รับข้อมูลว่ามีการแจ้งร้องเรียนไปยังผู้สนับสนุนสำนักงานใหญ่ขอให้หยุดการร้องเรียนและก็สอบถามไปยังสำนักงานใหญ่ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกความเป็นห่วงที่ส่งเข้ามา ทางกองขอแจ้งว่าไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องของกระแสข่าวที่สร้างผลเสียต่อองค์กร ขอทุกท่านที่ติดตามรอเอกสารอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ยังไงเรื่องนี้นะคะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าเหล่าซุปตาระดับท็อปของฝั่งเอเชียจะมาได้จริงหรือไม่นะคะ บอกเลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ